สวัสดีครับผม ผมบอยพัชภูมินะครับ อ่ะวันนี้นะครับผมจะแนะนำนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ได้รู้จักการใช้งานเว็บไซต์ Hylife Network ดอท คอม นะครับผมอ่ะอย่างที่เห็นอยู่ในหน้าจอตรงนี้เนี่ยนะครับ ผมลองพิมพ์ใหม่นะครับผม ดับเบิลยู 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 นะครับผม Hylife Network ดอท คอม นามตามตัวเลยนะครับ จะเข้ามาสู่หน้านี้ นะครับ ตรงนี้เป็นหน้าของ Hylife นะครับ เรื่องของการเช็คสายงานต่างๆเนี่ยครับ นะครับ ก็จะไปที่เมนูลงทะเบียนสมาชิกเลยนะครับ ในส่วนเรื่องของผลิตภัณฑ์สินค้าตัวอื่นเนี่ยสามารถคลิกดูได้ตามด้านบนเลย นะครับผม แต่วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของการใช้งานลงทะเบียนสมาชิกนะครับ ตรงนี้นะครับจะนำทุกท่านเข้ามาสู่นะครับหน้า Member Login นะครับ ตรงนี้เป็นโฉมใหม่ของ เว็บ Hylife Network นะครับที่มีการปรับปรุงนะครับ ตรงนี้ผมใส่รหัสสมาชิกลงไปนะครับอย่างเช่นของผมนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ให้ครบนะครับ ศูนย์ สี่ตัวก็ต้องใส่ด้วยนะครับ ส่วน password นะครับ ก็จะเป็นรหัสบัตรประชาชนนะครับผม สี่ตัวด้านหลังนะครับ ในการใช้งานครั้งแรกหลังจากนั้นสามารถเปลี่ยนได้นะครับผม ล็อกอินเข้าไป นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นหน้าสายงานนะครับสำหรับสมาชิกใหม่ๆนะครับ ที่เพิ่งมีการเปิด ไอ ดี หรือว่าเป็นสมาชิกเข้ามานะครับ จะไม่เจอสายงานแบบนี้ครับ จะเจอแค่เราคนเดียว นะครับผม จะเจอแค่เราคนเดียวนะครับ สายงานด้านล่างนี้จะไม่มีนะครับผม อ่านะฮะตรงนี้แต่ว่าอนาคตเนี่ยครับสายงานเนี่ยครับจะมีการเกิดขึ้นนะครับ จากการที่เรานะครับ อ่าจากการที่ที่ปรึกษาเนี่ยครับมีการนะครับสร้างสายงานให้นะครับหลักๆคือสายด้านหนึ่งนะครับอ่าหรือที่เรียกว่าขา อ่อนอ่าขาแข็งนะครับผมนะฮะโดยจะแบ่งออกเป็นนะครับสองฝั่งคือซ้ายกับขวาเป็นแบบไบนารีนะครับผม แบบไหนเรียกขาอ่อนแข็งนะครับ ในวันแรกเราไม่รู้ แต่รู้แค่ว่าสายไหนที่เราไม่ได้สร้างเองนะครับ อยู่ๆนะครับที่ปรึกษามีการสปอนเซอร์ทีมงานใหม่เข้ามา แล้วก็มีการโยนลงมาใต้สายงานเรา ตรงนี้เนี่ยครับจะเรียกว่าเป็นสายงานแข็ง นะครับผม ส่วนหน้าที่ของเรานะครับ เมื่อเป็นสมาชิกแล้วเนี่ยครับมีหน้าที่สร้างขาอีกข้างหนึ่งให้เป็นองค์กรของเราขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมผมพาไล่ดูแต่ละเมนูนะครับผม ผังสายงานนี่คือเมนูแรกเลย เข้ามาจะเจอเมนูนี้เลยนะครับผม ข้อมูลส่วนตัวเป็นข้อมูลส่วนตัวของเราเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ คะแนนผลงานรายได้โบนัสนะครับ ตรงนี้ช่อง search นะครับ เป็นการ search ไอ ดี ของกรณีที่เรามีอ่า ไอ ดี ใต้สายงานจำนวนเยอะๆนะครับผม เราต้องการที่จะกระโดดไปหน้าดูหน้าจอของแต่ละคน หรือว่าคนอของคนนั้นเลยนะครับ สมาชิกท่านนั้นเลยสามารถที่จะพิมพ์รหัสสมาชิกแล้วก็กดปุ่ม search ลงไปได้เลยนะครับ พี วี ส่วนตัวนะครับ อันนี้เป็นคะแนนส่วนตัวของเราตั้งแต่วันเปิด นะครับ จะเห็นได้ว่าคะแนนส่วนตัวของผมเนี่ยครับจะมีแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าคะแนนเท่านั้นเอง นะครับ ตรงนี้เป็น พี วี ส่วนตัวนะครับ โดยระบบผังงานของ Hylife เนี่ยครับ คะแนนส่วนตัวที่เป็น พี วี เนี่ยจะไม่ค่อยมีความหมายนะครับ จะเป็นการทำแค่ครั้งแรก ในเมื่อเราเป็น Director นะครับผม จะมีความจำเป็นแค่ตรงนั้นเท่านั้นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ สิ่งที่จะมีความหมายคือเรื่องของ ซี วี ครับผม ซี วี หรือว่าคะแนนส่วนตัวที่เป็น ซี วี เนี่ยครับ ซี วี นี่จะเป็นคะแนนที่นำมาคิดเป็นเรื่องของเงินโอนนะครับนำมาคิดในเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆนะครับผม จะเป็น ซี วี ส่วนตัวนะครับ ซี วี ส่วนตัวจะไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่เราซื้อสินค้า นะครับ ใส่ชื่อของเราเอง แต่จะเกิดจากการที่เรามีการสปอนเซอร์ทีมงานใหม่ๆเข้ามานะครับ จึงจะเป็นคะแนน ซี วี ส่วนตัวของเรานะครับ ส่วน คะแนน พี วี เนี่ยครับ เราจะมีการ ทำหน้าที่แค่รักษาสถานะ ไม่ใช่รักษายอดนะครับ เป็นแค่รักษาสถานะของเราเอง นะครับผม ในแต่ละเดือนนะครับ เพราะว่า Hylife Network จะไม่มีการรักษายอดนะครับ มีการแค่ มีแค่การรักษาสถานะ เป็นจำนวนขั้นต่ำก็คือ หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ ซึ่งสินค้าแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีคะแนนบอกอยู่แล้วนะครับ ก็พูดง่ายๆก็คือว่าปุ๋ยหนึ่งขวด ก็เป็นการรักษายอดได้ เพราะว่ามีครบ หนึ่งร้อย คะแนนพอดีนะครับผม อ่า ตรงนี้พอน่าจะเห็นภาพนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับผม พี วี ไม่มีการคิดเป็นคะแนนให้เรานะฮะ เป็น ซี วี นะฮะ ตำแหน่งปัจจุบันที่เราเป็นอยู่ในผังของ Hylife นะครับ อย่างเช่นผมเองตอนนี้เป็น Director นะครับผม ก็เป็น Director นะครับผม แต่นะครับผมเรื่องของ การทำตำแหน่งของ Hylife เนี่ยครับ เนื่องจากเรามีการทำตลาดร่วมกับ ไฮแอท ดอทบิท นะครับผม ก็เลยทำให้บางที ตำแหน่งเราก็แบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ เป็นของ Hylife แล้วก็ของ ไฮแอท ด้วยนะครับผม ตรงนี้ไม่งงนะครับผม ตำแหน่งของ ไฮแอท นี่ผมปัจจุบันเป็น Senior Director นะครับ เป็น เอส ดี นะครับ ก็ มีสถานะใน Hylife เป็นแค่ Director นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ทำในฝั่งนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ Log out ก็คือออกจากระบบนะครับผม ถัดมานะครับผม ซี วี นะครับ อันนี้ พี วี นะครับ พี วี เอาไว้สำหรับการทำตำแหน่งนะครับ ซี วี สำหรับเป็นเงินโอนแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ซี วี ฝั่งซ้ายของผมหรือว่าฝั่งนี้เนี่ยครับ ตัวเลขนะครับผม Remain ตัวนี้เนี่ยคือเป็นยอดที่ยกมาจากเดือนที่แล้ว เมื่อเรามีการรักษาสถานะเนี่ยครับ คะแนนที่เกิดขึ้นภายใต้ด้านล่างเราในสายงานที่เป็นขาแข็งหรือว่ามีทีมงานที่มากกว่าเนี่ยครับ จะเป็นคะแนนที่คงอยู่หรือว่าเหลือแล้วก็เก็บสะสมไว้ให้เรานะครับ New ตรงนี้จะเป็นคะแนนใหม่ที่เกิดขึ้นในรอบบินในรอบเดือนนั้นๆนะครับ อย่างเช่นปัจจุบันนะครับ ก็คือ สองหมื่น กว่า ที่ยอดยกมาคือ สี่แสน กว่านะครับ จะเห็นว่าเยอะมากๆนะครับ เพราะว่า สายแข็งเนี่ย ตามตามลำบากนะฮะ เพราะว่ามีคนทำให้เราอยู่แล้ว และทำเป็นแล้วด้วยนะครับ ก็เลยไปค่อนข้างไวนะครับ รวมกันนะครับ อยอดที่ยกมากับยอดปัจจุบันเนี่ยครับก็จะมีคะแนน ซี วี สะสมที่จะรอเป็นเงินโอนให้เราเนี่ยครับ ทั้งหมด สี่แสนหกหมื่น นะครับในปัจจุบันนี้นะครับผมส่วน ซี วี ฝั่งขวามือนะครับผมจะเกิดจากยอดที่เกิดขึ้น ปกติเนี่ยยอดที่คงเหลือจะไม่มีนะครับขาอ่อนเนี่ยจะเป็นศูนย์ทุกๆเดือนเพราะตัดยอดเป็นเงินโอนให้เราอยู่แล้วนะครับ ส่วน ซี วี ที่เกิดขึ้นในรอบเดือนนึงฮะตรงนี้เนี่ยคือ เจ็ดพันเก้าสิบ นะครับผม เจ็ดพันเก้าสิบ คะแนนนะครับก็จะเป็นเงินโอนจากฝั่งที่มีคะแนนน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จากฝั่งขาแข็งนะฮะจำนวน เจ็ดพันเก้าสิบ เนี่ยเท่ากันอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพูดง่ายๆนะครับก็คือว่าจะได้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ขาอ่อน อ่าถ้าเกิดวัดนะครับเท่าจำนวนกับขาอ่อนแต่ในความเป็นจริงแยกออกมาเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของขาอ่อนแล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ของขาแข็งนะครับผม ส่วน พี วี นะครับตรงนี้แทบจะไม่ค่อยได้นะครับ ทำอะไรสักเท่าไหร่นะครับเป็นแค่การบอกสถานะในเดือนนั้นๆว่ามี พี วี เนี่ยครับ ฝั่งซ้าย นะครับ มีจำนวนเท่าไหร่ในเดือนนั้นๆเพราะว่า พี วี ไม่มีการเก็บเก็บสะสมไว้ นะครับผมตรงนี้จะเห็นได้ว่ามันเป็นศูนย์นะครับส่วน ซี วี ตรงนี้เนี่ยครับก็ พี วี ฝั่งขวา ก็จะเป็นศูนย์เช่นเดียวกัน นะครับเพราะว่า ตัวที่คิดเป็นเงินหรือว่าเป็นโปรโมชั่นเนี่ยคือคะแนน ซี วี นะครับผมตรงนี้ไม่งงนะครับผมไม่งงนะฮะ จะเห็นได้ว่านะครับ พี วี เนี่ยครับมีจำนวน สามหมื่น ดูจากฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ซี วี มีจำนวน สองหมื่นแปดพัน นะครับนั่นเพราะอะไรครับนั่นเพราะว่าสินค้าแต่ละตัวแต่ละชนิดเนี่ยครับบางที พี วี จะมีคะแนนสูงกว่า ซี วี ในตัวของมันเอง นะครับซึ่งจะมีแค่บางตัวเท่านั้นที่ทั้ง พี วี แล้วก็ ซี วี นะครับผมจำนวนเท่ากัน นะครับอ่าตรงนี้ไม่งงนะครับผมถัดมานะครับผมรหัสสมาชิกของเราคือใครบ้างอ่าชื่ออ่าคือเลขอะไรบ้างนะครับผม ด้านล่างนะครับก็จะบอก ยอดนะครับ ซี วี ที่สะสมในเดือนนั้นๆตรงนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับปกตินะครับผม สายงานก็จะแบ่งออกเป็นสองข้างแบบนี้ นะครับผม เลื่อนลงมานะครับอันนี้เป็นทีมงานหรือว่าสมาชิกคน อื่นๆนะครับที่อยู่ด้านล่างของเรานะครับเลื่อนลงไปนะครับก็จะมีลูกศรให้เรานะครับก็จะมีทีมงานสาขาลงไปเรื่อยๆนะครับผม เรื่อยๆนะครับผม จะเห็นได้ว่าบางท่านเนี่ยมีแค่ข้างเดียวเพราะว่าไม่มีการทำงาน นะครับแต่ถ้าเกิดจะกลับมาทำเมื่อไหร่ก็มีทีมงานมโหฬารรออยู่ด้านล่างอย่างที่ผมอธิบายไปนะครับ บางท่านเองนะครับผม ไอ ดี ยังอยู่นะครับ หยุดทำไปพักหนึ่งนะมีทีมงานเกิดขึ้นนะครับ ก็กลับมาทำใหม่ได้ ก็มีคะแนนใหม่ๆเกิดขึ้นทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดมีการรักษาสถานะนะครับ ก็จะมีคะแนนสะสมไปตลอดอ่าอย่างเช่น ไอ ดี คนนี้นะครับผม คุณทองศรี นะครับผม ฝั่งนี้ยังไม่มีเลย แต่มีการรักษาสถานะทุกๆเดือนนะครับ ก็จะมีคะแนนสะสมที่จะรอเป็นเงินโอนอยู่แล้วเนี่ย ตั้งแสนสี่กว่าคะแนนนะครับผม ตรงนี้ไล่ไปเรื่อยๆนะครับผม ก็จะเจอสายงานลึกลงไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมก็มีทีมงานอยู่ใต้สายงานค่อนข้างเยอะนะครับ ไล่ไปก็น่าจะ ลึกนะครับผม ผมกลับไปชั้นบนแล้วกันนะครับผม ตัวนี้เป็นเรื่องของผังงานนะครับผม คิดว่าน่าจะพอเข้าใจใช่ไหมครับ ส่วนฝั่งอีกด้านหนึ่งเนี่ยครับ จะเป็นทีมงานที่เกิดขึ้นนะครับ โดยที่ทางที่ปรึกษาเราทำให้ นะครับผม ก็จะมีทีมงานอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ข้อมูลส่วนตัวนะครับ ตรงนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องของ นะครับ วันเดือนปีที่เรามีการสมัครรหัสสมาชิกคืออะไร นะครับผม ตรงนี้เป็นรายละเอียดส่วนตัว เดี๋ยวผมก็จะมีการเบลอข้อมูลไว้นิดหนึ่งนะครับ ก็มีคะแนนทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ทำงานตรงนี้มานะครับ ยอดโบนัสสะสมจำนวนเท่าไหร่ ตรงนี้ก็จะมีบอก นะครับ ว่าได้ยอดสะสมเท่าไหร่นะครับ จะมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับผลงานของแต่ละท่านนะครับ ทีมงานทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ เป็นจำนวนเท่าไหร่ นะครับผม คะแนนผลงานนะครับ ก็จะบอกสรุปเป็นเดือนนั้นๆนะครับผม ที่ยกมาเดือนล่าสุดนะครับ ด้านบนนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะครับผม เราสามารถเลือกดูช่วงเวลาได้นะครับ แต่ปกติเราแทบจะไม่ค่อยได้มาดูในส่วนนี้เท่าไหร่ นะครับ ยกเว้นที่ปรึกษาของเรานะครับผม ที่ต้องการเช็คดูว่า สายงานนะครับ ของทีมงานณตอนนั้นๆเป็นยังไงบ้าง เป็นการเช็คแต้มให้นะครับ ว่ามี คะแนนสะสมเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเราเลือกดูทั้งหมดนะครับ ช้านิดนึง จะเห็นไหมครับว่ามันจะมีคะแนน พี วี ซี วี เกิดขึ้นนะครับ ตั้งแต่ที่เราเริ่มมีคะแนนตรงนี้มานะครับ ตั้งแต่โน่นเลยนะครับ เลือกวันไกลที่สุดนะครับ แต่มันก็จะมีโผล่ตามความเป็นจริงนะครับ ตรงนี้จะมีคะแนนเกิดขึ้น ตรงนี้ครับผม จะเป็นสรุปคะแนนย้อนหลังให้เรา นะครับ แต่ตรงนี้เราดูแล้วเราจะงงนะครับ ค่อนข้างงงเลยทีเดียวนะครับ เราก็ไปดูหน้าผังงานตรงนั้นคือบทสรุปให้เราค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว นะครับผม ก็จะมีการรวมคะแนนนะฮะ ตรงนี้สำหรับสมาชิกใหม่ๆอาจจะมีคะแนนยังไม่เยอะนะครับ แต่ว่าเข้ามาดูไว้เป็นความรู้ก็ดีนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ผมว่าทุกท่านคง ไม่ค่อยอยากจะดูหน้านี้เท่าไหร่นะครับ สิ่งที่ทาง สมาชิกทุกคนของทาง Hylife Network ต้องการดูน่าจะเป็นหน้านี้มากกว่า นะครับผม เรื่องของ รายได้โบนัสนะครับ จะบอกรหัสสมาชิกเรานะฮะ จำวันที่เราเริ่มเป็นสมาชิกสำหรับที่นี่สำหรับรอบบิลแรกนะครับ ก็จะมี บอกรายได้ต่างๆนะครับ เราสามารถเลือกซอสข้อมูลถึงปัจจุบันนะครับ ว่าเรามีรายได้เกิดขึ้นยังไงเท่าไหร่บ้างนะครับ ซึ่งแผนรายได้นี่ครับก็จะแบ่งออกเป็นอยู่ประมาณสามหลักอ่าสามหัวข้อหลักๆนะครับ คือโบนัสสายขานะครับ ซ้ายขวานะครับ ตรงนี้จะมีการแยกรายละเอียดนะครับ อย่างเช่นเดือนนี้นะครับ มีรายได้โบนัสสาขา นะครับจำนวน หกร้อย นะครับผม โบนัสทีมอ่อนนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ โบนัสทีมแข็ง เจ็ดร้อย โบนัส matching จำนวน หกร้อย สิบเจ็ด บาทครับ อันนี้คือเรื่องของรายได้ที่คำนวณมาล่าสุดปัจจุบันนะครับ จะเห็นได้ว่ามีรายได้ค่าลิขสิทธิ์ในเดือนนี้เกิดขึ้นมาแล้วประมาณ สามพัน กว่าบาท นะครับผม นะครับ เพราะว่า เป็นเทศกาลต้นเดือนนะครับผม โบนัสสาขานะครับ เมื่อกี้ที่บอกมานะครับ ตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามี สิบเปอร์เซ็นต์ กับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกิดขึ้น ตรงนี้คืออะไรนะครับ คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือจากนะครับที่เรามีการสปอนเซอร์ทีมงานใหม่ด้วยตัวเราเอง จะได้จากยอดที่เขาเปิดแต้ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ จะเป็นยอด ค่าโบนัสสาขาจาก คนที่เป็น generation หนึ่งของเราเนี่ยครับ ไปสปอนเซอร์ทีมงานใหม่เกิดขึ้นมา เราก็จะได้รับจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ ของ นะครับ แต้มที่เปิด แต้มที่เกิดขึ้นนะครับผม อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นแต้มที่มีการจอง ไอ ดี ไว้นะครับ ก็จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีการคำนวณประมาณนี้นะครับ แต่เมื่อมีการปิดครบเป็น Director เนี่ยครับ อย่างเช่นเป็นคะแนน หนึ่งหมื่น ก็จะได้ หนึ่งพัน บาทจากตรงนี้ นะครับผม ส่วนที่เราสปอนเซอร์มาเองก็จะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตีซะว่าประมาณ สามพัน บาทนะครับ ตรงนี้นะครับ โบนัสนะครับ ทีมอ่อนแข็งนะครับ ตรงนี้เนี่ย อย่างที่ผมบอกไปว่าคะแนนฝั่งขวากับคะแนนฝั่งซ้าย คะแนนแต่ละสายงานจะไม่เท่ากันนะครับ ในแต่ละเดือน นั้นจะเกิดการนะครับคำนวณยอดให้เรา อย่างเช่นเมื่อกี้ที่ผมให้ดูนะครับ เดือนล่าสุดนะครับผม จากคะแนนฝั่งขวานี่ เจ็ดพัน ใช่ไหมครับ มีการคำนวณให้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เท่ากับจำนวนเงินนะครับ เมนูมันหายไป ดึงๆนะครับ อ่า โอเคนะครับ จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย สิบแปด บาทนะครับ แล้วก็ จากคะแนนฝั่งเท่านี้นะครับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะนะครับผมจากคะแนนฝั่ง สี่แสนเนี่ยครับแต่คิดจำนวนเท่ากับฝั่งซ้ายที่ เจ็ดพันเก้าสิบ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เป็นเงินนะครับผมรายได้ก็คือเจ็ดร้อยกว่าบาท ตามนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรอบเดือนก่อนๆนะครับจะเห็นได้ว่านะครับคะแนนเยอะก็มียอดโอนเยอะนะครับผมอย่างเช่นเดือนก่อนนะครับเดือนเจ็ดนะครับมี คะแนนเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับเป็น สองหมื่น สามหมื่น ก็มีคะแนนเยอะตามนะครับรายได้ของเราก็เยอะตามตรงนี้นะครับผมขึ้นอยู่กับการทำงานของเราจริงๆนะครับถ้าเกิดที่นี่เรามีการทำงาน เยอะนะครับก็ได้ผลลัพธ์ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ได้บอกว่าสมัครก่อน จะได้เยอะก่อนนะครับเพียงแค่ได้ความได้เปรียบเท่านั้นนะครับที่นี่ค่อนข้างยุติธรรมนะครับผม แมทชิ่งนะครับ บางท่านอาจจะดูเอ๊ะคุณบอยได้นิดเดียวนะฮะก็อยากได้เยอะกว่าผมก็ทำเยอะกว่าผมนะก็จะได้นะครับแมทชิ่งนะครับผมคือจากการที่เรามีการนะครับสปอนเซอร์ทีมงานใหม่ๆ เข้ามาแล้วเรามีการสอนงานให้ขายของเป็นนะครับ ขยายสาขาได้นะครับเมื่อขยายสาขาได้นะครับนะครับทำทีมงานของเราทำให้ สาขาของเขาเกิดรายได้เงินโอนเช่นเดียวกัน นะครับหรือเขาเนี่ยครับมีรายได้สองฝั่งซ้ายขวา เป็นเงินโอนเมื่อไหร่พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดเรามีการทำ ทีมงานเราเนี่ยครับ มีเงินโอนค่าลิขสิทธิ์เกิดขึ้นเมื่อไหร่เราจะได้จำนวนขาแข็ง ที่เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ในหน้าเมื่อกี้ที่เป็นโบนัสทีมอ่อนแข็งเนี่ยครับได้เท่ากัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับสำหรับชั้น หลานนะครับ เราจะได้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตรงนี้ค่อนข้างงงพูดง่ายๆก็คือว่ามันจะได้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดทีมงานเรามีเรื่องของค่าเงินโอนเกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดเราทำให้ทีมงานทีมงานเราเนี่ยครับไม่มีเงินโอนค่าลิขสิทธิ์เลยเราทำให้เขาทำงานไม่เป็นสอนงานให้เขาทำงานไม่ได้ ก็จะ เกิดเงินโอน ศูนย์บาท เหมือนกันถ้าเกิดเราทำให้เขามีเงินโอนมีเงินโอนศูนย์บาท นะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะได้ชัดเจนนะครับแต่นะครับผมจุดเด่นของค่าแมทชิ่งเนี่ยครับจะเป็นรายได้ที่เยอะที่สุดในอนาคต นะครับพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดเราช่วยให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยครับประสบความสำเร็จมีเงินโอนประมาณเดือนละเป็นแสน นะครับค่าแมทชิ่งนะครับเราก็จะได้จากคนนั้นค่อนข้างเยอะฉะนั้นเนี่ยการทำงานกับคนคนหนึ่งแบบจริงจังสอนให้เขาทำงานเป็นจริงๆเนี่ยครับมันจึงคุ้มค่า นะครับแต่ต้องอยู่ที่ว่าทางทีมงานของเราตรงนั้นพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็ทำงานร่วมกันกับเราด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเรื่องของค่าแมทชิ่งจะเห็นได้ว่ามี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเกิดขึ้นตรงนี้นั่นหมายความว่าชั้นหลานของเรานะครับ ก็จะมีจำนวน ทีมงานที่เกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นเงินค่า matching นะครับผม ส่วนโบนัสบริหารทีมตรงนี้เนี่ยครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น เรื่องของค่าเปอร์เซ็นต์ที่เกิดขึ้นจากบริษัท Hylife นะครับ จะโอนให้เรานะครับ แต่เนื่องด้วยผมเนี่ยครับยังมีตำแหน่งแค่ ของ ไฮแอด นะครับที่เติบโต แต่ของ Hylife ผมยังทำให้เป็นทีมงานที่ไม่ครบ เป็นตำแหน่งที่ขยับขึ้นมานะครับ ระดับผู้บริหารขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็จะมีเงินโอน จากค่าโบนัสบริหารทีมคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมาให้เราด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นรายได้อีกทางหนึ่งที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้นะครับจะเห็นได้ว่านะครับสำหรับท่านใหม่ๆที่เข้ามาก็จะมีโบนัสสาขานะครับโบนัสทีมอ่อนแข็งโบนัส matching ตัวนี้เกิดขึ้นค่อนข้างที่จะทุกๆเดือนอยู่แล้วถ้าเกิดมีการทำงานนะครับผม ตรงนี้น่าจะพอเห็นภาพนะครับ อยากได้เยอะก็ต้องทำเยอะนะครับ ต้องขยันนะครับผมทำงานนะครับ ซึ่งก็จะมีการสอนวิธีการต่างๆนะครับอ่ะตรงนี้ก็หวังว่าทุกๆท่านนะครับ จะได้รับข้อมูลในเรื่องของสายงานการดูผังงานเบื้องต้นพอคร่าวๆนะครับ ถ้าเกิดมีคำถามที่สงสัยนอกเหนือจากนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ที่ปรึกษาของท่านนะครับผมหวังว่าท่านจะได้รับข้อมูลที่มีประโยชน์ในเรื่องของการดำเนินธุรกิจของท่านกับ Hylife Network นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ